อ่ะนมหมด เรามาพับกล่องนมกันนะเพื่อนๆ เพื่อที่จะไม่ให้ถังขยะเต็ม เริ่มแรกก็เอาหลอดออกมาก่อนเลย แล้วก็เอาตรงนี้ เอาขึ้น แล้วก็บีบให้มันแบนไปหมดเลย ต้องบีบให้มันแบนเท่านั้น แล้วก็ที่สำคัญนมต้องหมดให้สนิทด้วย ไม่งั้นนมกระจายออกเต็มพื้นแน่นอน แล้วเราก็พับตรงนี้ พับเข้าเก็บเข้าไป แล้วก็เอาตรงนี้พับเข้าข้าง พับเข้าในด้านข้างหน้า ในด้านนี้ แล้วทำอีกข้างเหมือนกันเลย แล้วพอได้แล้วเราก็เอาตรงนี้พับเข้าไป แล้วก็เอาอันนี้ เอาตรงนี้สอดเข้าไปในนี้เลย แค่นี้ก็เอาไปทิ้งถังขยะทิ้งถังขยะไม่เต็มเร็วได้แล้ว แล้วเราก็เอาทิ้งได้เลย เรียบร้อยแล้ว